สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรุษคนรู้ นิสิตสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ชั้นปีที่ 1 สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำตราแสตมป์ลงบนรูปภาพนะครับผม ครับสำหรับโปรแกรมที่ใช้นะครับ ก็คือโปรแกรม Adobe Photoshop cs6 นะครับ อันดับแรกเราก็จะไปเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยไปเลือกที่เมนูนะครับ เลือกไฟล์ แล้วก็เลือก New กำหนดค่าความกว้างความยาวนะครับ เป็น 400 คูณ 400 พิกเซลนะครับผม แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นก็ให้ทำการเปิดไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ ให้ไปเลือกที่เมนูเลือก View แล้วก็เลือก Ruler ครับผม จากนั้นให้คลิกขวาที่ไม้บรรทัดนะครับ เลือกเป็นพิกเซลครับ แล้วก็ให้ลากเส้นไกด์นะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ให้มาอยู่ที่ 200 พิกเซลนะครับ ต่อมาแล้วก็จะมาสร้าง layer ใหม่นะครับ โดยไปที่ Create a new layer นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่เครื่องมือนะครับ Elliptical Marquee Tool นะครับผม แล้วก็ไปที่ Style นะครับ เลือกเป็น Fix Size นะครับ แล้วก็ให้กำหนดความกว้างและความยาวเป็น 250 พิกเซลนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการสร้างวงกลมขึ้นมานะครับผม โดยให้กด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วให้คลิกที่เส้นไกด์ตรงกลางนะครับ ก็จะปรากฏวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเติมสีให้กับ selection ของเรานะครับ โดยไปที่เมนู เลือก Edit แล้วก็เลือก Stroke นะครับ จากนั้นก็ให้กำหนดความกว้างนะครับ อยู่ที่ขนาด 10 พิกเซลนะครับผม แล้วก็เลือกสีออกน้ำตาลแดงนิดหน่อยนะครับผม จากนั้นก็กดโอเคครับ แล้วก็มาที่ Location นะครับ ให้เลือก Center นะครับผม แล้วก็กดโอเคครับ แล้วทีนี้เราก็จะทำการโหลด selection นะครับ ของวงกลมนี้โดยกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกที่ Layer นะครับ ทีนี้เราก็จะไปตั้งค่า Foreground และ Background นะครับ ให้มีสีที่เราเลือกไว้แบบเดิมนะครับผม โดย Background ให้เป็นสีขาวนะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่ Filter นะครับ เลือก Render เลือก Cloud แล้วเราก็จะไปที่เมนูอีกครั้งนะครับ เลือก Filter เลือก Noise เลือก Add Noise ให้กำหนด Amount ที่ 25% นะครับ แล้วก็ให้เลือก Gaussian นะครับผม จากนั้นก็ให้กดโอเคครับ แล้วก็ไปที่ Filter เลือก Blur เลือก Gaussian Blur ให้กำหนด Radius เป็น 1 พิกเซลนะครับผม จากนั้นก็ให้กดโอเคครับ ทีนี้เราก็จะตกแต่งสีเล็กน้อยนะครับ โดยไปที่ Image เลือก Adjustment เลือก Brightness and Contrast นะครับ โดยกำหนด Brightness เป็น -40 แล้วก็ Contrast เป็น 40 จากนั้นก็กดโอเคครับ แล้วก็ไปที่เมนู เลือก Select เลือก Color Range แล้วก็ให้กำหนด Fuzziness เป็น 160 นะครับ แล้วก็เลือก Selection นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ต่อมาก็ไปที่ Select เลือก Invert เพื่อสลับ Selection นะครับผม แล้วก็ให้กด Delete นะครับ จากนั้นก็กด Ctrl D ก็จะเป็นการยกเลิก Selection นะครับผม จากนั้นเราก็จะทำการสร้างวงกลมอีกหนึ่งวงนะครับ ไว้ข้างใน โดยการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ Create a new layer นะครับ จากนั้นก็ให้ไปเลือกเครื่องมือนะครับ ให้ไปเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับผม แล้วก็ให้ไปตั้งค่าตรงนี้เป็น Path นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกตรงลูกศรตรงนี้ ตั้งค่าความกว้างและความยาวเป็น 125 นะครับ แล้วก็ให้เลือก From Center นะครับผม จากนั้นเราก็จะทำการสร้างวงกลมที่กลางภาพนะครับ โดยคลิกที่กึ่งกลางตรงเส้นไกด์นะครับ ของภาพนะครับ แล้วก็กดโอเคครับผม ก็จะปรากฏวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเลือกเครื่องมือ Brush Tool แล้วก็ให้ทำการกำหนดหัวแปรงนะครับ โดยเลือกขนาดหัวแปรงนะครับเป็นช็อคนะครับ แล้วก็ขนาด 10 พิกเซลนะครับ จากนั้นก็ไปที่ opacity นะครับ โดยกำหนดขนาดอยู่ที่ 65% นะครับผม จากนั้นก็ให้ไปที่ Path นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Stroke Path with Brush นะครับผม เราก็จะได้วงกลมที่วาดด้วยหัวแปรงกันนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ตัวหนังสือนะครับ โดยไปเลือกที่เครื่องมือ Horizontal Tile Tool นะครับผม จากนั้นก็ให้ไปตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น Sharp นะครับผม เราก็ให้เปลี่ยนสีนะครับ เหมือนวงกลมของเรานะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนเมาส์มาที่วงกลมด้านในนะครับ ให้สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้คลิก1ครั้งนะครับ จากนั้นก็ทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ จากนั้นก็ให้กด Ctrl T นะครับผม ก็จะเป็นการ ปรับหาตำแหน่งนะครับ ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับผม พอเราได้ตำแหน่งที่เรา ต้องการแล้วนะครับ ก็ให้กด Enter นะครับผม จากนั้นก็ ทำการคลิกขวาที่ Layer นะครับ แล้วก็ เลือกที่ Rasterize Type นะครับ จากนั้นเราก็จะ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกที่ Layer MSU นะครับผม ก็จะปรากฏ Selection นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ ปรับสีและปรับค่าต่างๆ ให้เหมือนกับ วงกลมด้านนอกนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Filter นะครับผม เลือก Render เลือก Cloud นะครับ แล้วก็ไปที่ Filter เลือก Noise เลือก Add Noise ค่าทุกอย่างเราก็จะตั้งค่าไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค แล้วก็ไปที่ Filter อีกครั้งนะครับ เลือก Blur แล้วก็เลือก Gaussian Blur นะครับผม แล้วก็กดโอเค จากนั้นเราก็จะไปที่ Image เลือก Adjustment แล้วก็เลือก Brightness and Contrast นะครับผม ตรงนี้เราก็จะกำหนดเหมือนเดิมนะครับ ให้ Brightness เป็น -40 แล้วก็ Contrast เป็น 40 จากนั้นก็กดโอเคครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Select เลือก Color Range แล้วก็กดโอเค จากนั้นเราก็ไปที่ Select อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก Invert เพื่อสลับ Selection ก็เหมือนเดิมครับ กด Delete แล้วก็ กด Ctrl Delete แค่นี้เราก็จะได้การปรับแต่งเหมือนวงกลมด้านนอกนะครับ ครับ จากนั้นเราอาจจะ ใส่ข้อความเพิ่มเข้ามาอีก หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเองผมก็ จะใส่ข้อความ มหาสารคาม University เข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ เมื่อเราเพิ่มข้อความ เข้ามาเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะทำการ ซ่อนเส้นไกด์นะครับผม โดยไปที่ View เลือก Show แล้วก็เลือกไกด์นะครับผม จากนั้น เราก็จะทำการ รวม layer นะครับผม โดย กด Ctrl แล้วก็เลือก layer ทั้งหมดยกเว้น layer Background นะครับผม แบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกขวา เลือกที่ Merge Layer นะครับผม ก็จะเป็นการรวม layer เดียวนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ ตราสแตมป์ที่จะเอาไปประทับลงบนภาพนะครับ ครับ เมื่อเรานำไป ประทับลงบนภาพแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับ รับชมวิดีโอมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผม ไม่ทราบว่าทำกันได้บ้างหรือเปล่าครับยังไงก็หัดทำฝึกทำนะครับผมความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ขอบคุณครับ